ก็เนี่ยแม่บอกให้นั่งลง อย่าไปมานี่นะ หามึงนี่ไหม มาตรงนี้ลูกกี่โลนค่ะ ใช่ไหม คุกกี้หน้าหมา หน้าหมาหรือหน้าแมวคุกกี้อ่ะ คุกกี้หน้าหมาหรือหน้าแมว ไปไสอีกขี้ข้านน้ำได้เดียวนี่ ข้านน้ำได้เดียวนี่ กระลูดน้ำจนดากสิเลือนแล้วนี่ ไปใส่อีกโอ้ยหนีอีกล่ะ เห็นแต่ดากนี่ เห็นแต่รูตูด เงยคอขึ้นเอาเงยคอขึ้นเงยคอขึ้นจะเอ๊ะ เอาเงยคอขึ้นลูกเงยคอขึ้น นอนแรงแงงเลยบ่ลูก ฮะ คุกกี้นอนแรงแงงเลยบ่ลูก โอ้ยมาเก่งแท้อ่ะ นอนแรงแงงให้แม่หวีผมให้เนาะลูกเนาะ หางงอน โอ้ยคุกกี้จะกลับบ้านแล้วแม่คงคิดถึงคุกกี้ ฮะ คุกกี้จะกลับบ้านแล้วแม่คงคิดถึงคุกกี้ ฮะ คุกกี้ต้องคิดถึงแม่ด้วยนะลูกนะ วีดักโอ้ยเห็นแต่ดัก เห็นแต่ดัก ดักม่อนมิงกิ่งอยู่นี่ ดักไว้เหรียญสลึงไว้ ดากมนมิงกิ้งรู้จักหรือเปล่า ดากมนมิงกิ้ง <laughs> โอ้ย คุกกี้สิกระดืบไปใส่ ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีบัตรทอง รักษาโลกรักในใจ สามสิบบาทยังเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา เมื่ออยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ แม้นว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด โอ้ย ใจน้อใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครอง ไม่คิดเป็นตัวสำรอง แต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถาม อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ โอ้ยห่อน โอ้ยห่อนไหนให้แม่ดูหน้าดิ อืม อุ้ยสิงลูกหลาก็นอนหน้าน้ำเมนี่ บ่หรือว่าสิงลูกหลานอนหน้าน้ำปู ปูบอยู่กับสีหมูค่าคอก หมูแลนออกกับสีคอกจนพัง <laughs> คุกกี้ของแม่เห็นไหมคุกกี้สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะ คุกกี้จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง คุกกี้จะกลับบ้านแล้ว สาวตุ้มกับสีขนอดคุกกี้เด้ ฮะใช่ไหมลูก แม่ก็จะคิดถึงคุกกี้แล้วคุกกี้มาอยู่ด้วยสิบเก้าวัน ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่เนาะลุงเนาะ เดี๋ยวเราก็กลับมาพบกันใหม่เนาะลุงเนาะเมื่อมีโอกาสเนาะลุงเนาะ ใช่ไหม คนเก่งของแม่โอ้ย โอ้ยคนเก่งของแม่นี่ อืม